ครับพลังทรัพย์ลานนาวัตถุไตครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลานนาวัตถุไตครับ
อยู่ที่
พัทลุงครับ
กันที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ครับ มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเมืองไทยเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยต่อยครับ
กี่ครั้งแล้ว
1 ครั้งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ได้คะแนนครับ
เคยแพ้เขามา แพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ได้แตกครับ
ออกไปจังหวะแตกวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท110 117 18 ครับ
117 วันนี้118เนาะแล้วเขามวยสไตล์อะไรนะ
หมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนกันได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยใคร
ปีกเงินครับ
ที่
ตีตะวันนา
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเวทเท่าไหร่
119ครับ
119นี่118เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
จุด3ครับ
วันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลยเอาชนะนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
34 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30-40ไปครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำมันเต็มที่ครับ
ขอโชคดีก่อนครับขอบคุณ